สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันเสาร์วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2025 นะครับวันนี้ก็คงจะพูดถึงเหตุการณ์สำคัญที่จะเกิดขึ้นในพระศาสนจักรประเทศไทยนะครับวันนี้เราจะมีพิธีบวชพระสังฆราชใหม่แห่งสังฆมณฑลจันทบุรีโดยพระสังฆราชใหม่ก็คือพระคุณเจ้าอดิศักดิ์พรงามนะครับซึ่งก็จะทำพิธีบวชในวันนี้ที่อาสนวิหารจันทบุรีนะครับพวกเราก็อย่าลืมภาวนาเป็นพิเศษก็พูดกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับในศาสนาคาทอลิกของเราศีลบวชเนี่ยศีลบวชก็คือบรรดาพระสงฆ์นะเราถือว่าศีลบวชนั่นคือพระสงฆ์ได้รับการเลือกแล้วก็ให้บวชเป็นพระสงฆ์ถือเป็นกระแสเรียกที่พระเจ้าทรงเรียกมาแล้วผมก็เลือกให้เป็นพระสงฆ์ในโลกนี้ก็มีพระสงฆ์เป็นหลายๆแสนคนเป็นอาจจะเป็นล้านก็ได้แต่ว่าในจำนวนพระสังฆราชนั้นก็มี ประมาณ 6-7 พันองค์อะไรก็ว่ากันไปทำงานในสังฆมณฑลต่างๆทั่วโลกหรือว่าทำงานในเฉพาะด้านก็มีนะครับศีลบวชในศาสนาของเราในคาทอลิกมี3ขั้นตอนขั้นแรกเลยถือว่าเป็นพระสงฆ์ก็คือ1เป็นสังฆานุกรสังฆานุกรนั้นภาษาฝรั่งก็บอก deacon นะก็เป็นพระสงฆ์ขั้นแรกนะบวชขั้นแรกเป็นศีลบวชนะครับเป็นศีลบวชขั้นแรกนะครับก็ยังทำพิธีมิสงมิสาอะไรก็ยังไม่ได้แต่ว่าทำพิธีกรรมบางอย่างได้นี่เทศอะไรต่างๆได้เป็นสังฆานุกรถือว่าเป็นพระสงฆ์ละเป็นพระสงฆ์ขั้นแรกนะครับ และต่อไปหลังจากนั้นปกติแล้วก็จะประมาณสักปีหนึ่งเป็นสังฆานุกรอะไรอย่างเนี้ยก็จะไม่มีอะไรขัดข้องก็จะได้รับการบวชเป็นพระสงฆ์เมื่อเป็นพระสงฆ์ปั๊บก็จะเป็นพระสงฆ์ที่สามารถทำมิสาได้โปรดศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆได้อย่างเต็มที่ฟังแก้บาปและอื่นๆนะครับก็ทำหน้าที่แต่ก็ยังมีหน้าที่บางอย่างที่ยังทำไม่ได้ต้องขออนุญาตหรืออะไรอย่างต้องรับมอบอำนาจอะไรต่างๆนะครับนี่ก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นและศีลบวชขั้นสุดท้ายที่ว่าถือว่าเป็นพระสงฆ์ศีลบวชเป็นพระสงฆ์แบบแต่ว่าขั้นที่3ขั้นสมบูรณ์ก็ได้นั่นก็คือการได้รับศีลบวชเป็นพระสังฆราชเพราะฉะนั้น3ขั้นตอนเนี่ยเราจึงเห็นมีการให้คำสาบานมีการเจิมแล้วก็3ขั้นตอนทั้งสังฆานุกรทั้งพระสงฆ์ทั้งสังฆราชมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันที่เห็นนะโดยทั่วไปก็คือมีการนอนราบกราบลงไปแล้วก็สวดบทเราวิงวอนนักบุญทั้งหลายอะไรตอนนั้นเราก็เห็นในวิธีต่างๆที่บวชสังฆานุกรที่จะเป็นที่แสงธรรมหรือที่ไหนก็ตาม บวชพระสงฆ์ที่วัดหรือที่สังฆมณฑลใดก็ตามและบวชพระสังฆราชในประเทศไทยของเราก็มี11สังฆมณฑลใช่ไหมมีพระสังฆราชที่ทำงานอยู่ก็11องค์11ท่านนะครับแล้วก็มีสังฆราชที่พักผ่อนแล้วคือว่าเกษียณนะครับก็อยู่ก็มีอีกนะครับจำนวนหนึ่งเยอะเหมือนกันนะครับ และเมื่อเป็นสังฆราชแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าต้องทำหน้าที่ของตัวเองเป็นนายชุมพบาลนะครับเป็นนายชุมพบาลทำหน้าที่อย่างเต็มที่พระเป็นเจ้าประทานพระพรให้กับบรรดาผู้ที่รับศีลบวชไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแน่นอนพระองค์ประทานพระพรกับมนุษย์ทุกคนแหละแต่ว่าเป็นพิเศษสำหรับผู้ที่รับเลือกแล้วก็พระเป็นเจ้าก็โปรดให้เขาได้ทำหน้าที่ตรงนี้ตรงนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยการดำเนินชีวิตการเป็นนักบวชเนี่ยเป็นพระสงฆ์เนี่ยนะเป็นพระสงฆ์ก็เท่ากับว่าตนเองนั้นได้มอบอุทิศถวายชีวิตของตนเองให้กับพระเป็นเจ้าแล้วพระเป็นเจ้าก็จะใช้เป็นเครื่องมือแล้วเพราะฉะนั้น เราก็ต้องนอบน้อมเชื่อฟังพระเป็นเจ้านะพระเป็นเจ้าอาจจะผ่านมาทางผู้ใหญ่จะผ่านไหนก็ตามแต่สิ่งหนึ่งนะที่จากประสบการณ์เนี่ยเวลาที่จะต้องรับหน้าที่สำคัญเนี่ยคือการเป็นพระสังฆราชเป็นประมุขของสังฆมณฑลใดสังฆมณฑลหนึ่งเนี่ยมันน่ากลัวเหมือนกันนะน่ากลัวแต่แรกเลยมันก็มีอะไรที่ ทำให้ไม่อยากได้รับหน้าที่ตรงนี้เพราะว่ามันจะว่าเป็นภาระไหม มันก็เป็นนะเป็นภาระเป็นหน้าที่มากกว่าพระเป็นเจ้าได้มอบหน้าที่อันสำคัญให้ กับเราเรามีความเชื่ออย่างนั้นและเมื่อเป็นเช่นนี้ความเชื่อที่ตามมาก็คือต้องบอกว่าเมื่อพระเป็นเจ้ามอบหน้าที่ให้กับเรามากขึ้นพระองค์ก็จะต้องประทานพระสถานความช่วยเหลือให้กับเรามากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็พวกเราอย่าลืมภาวนาขอพระเจ้าเป็นพิเศษสำหรับพระสังฆราชใหม่ของจันทบุรีที่จะรับพิธีบวชในวันนี้นะครับเดี๋ยวประมาณ 10 โมงนี่ก็จะมีพิธีที่อาสนวิหารจันทบุรีนะครับในวันนี้เองเนี่ยพ่อก็อยู่ที่จันทบุรีได้อยู่อาสนวิหารแล้วก็มาร่วมพิธีบวชพระสังฆราชใหม่คือพระสังฆราชของเราที่ตรงนี้คือสังฆราชอดิศักดิ์พรงามนะครับท่านก็เป็นพระสงฆ์ของจันทบุรีโดยแท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราภาวนาเป็นพิเศษสำหรับท่านด้วยและภาวนาเป็นพิเศษสำหรับพระศาสนจักรสำหรับบรรดาพระสงฆ์สำหรับบรรดาพระสังฆราชสำหรับทุกๆคนที่ทำหน้าที่เป็นเครื่องมือของพระเป็นเจ้าให้ทำหน้าที่อย่างดีด้วยความซื่อสัตย์นะครับอันนี้ก็ขอพวกเราอย่าลืมคิดถึงเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับก็ให้เราได้ก้าวไปด้วยกันและก็พร้อมที่จะรับใช้ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับอันนี้ก็คือ สิ่งที่อยากจะบอกในวันนี้นะครับมันจะไม่ใช่เหตุเรื่องพระวาจาเรื่องอะไรแต่ว่าเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะครับท่านขอพี่น้องทุกคน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันภาวนาเป็นพิเศษสำหรับสังฆมณฑลจันทบุรีและพระสังฆราชใหม่พระสังฆราชอดิศักดิ์พรงามที่จะเป็นพระสังฆราชในวันนี้นะครับ ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ